ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเมล่อนนะครับ ในพื้นที่อำเภอเอ่อลำดวนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นฟาร์มที่ปลูกเมล่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าอยากจะ ปลูกนะครับ เราต้องทำยังไงบ้างเริ่มต้นยังไงครับ อายุเก็บเกี่ยวเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของสวนกันครับผม
ดีเนาะนี่ก็เตรียมที่จะเก็บส่งลูกค้า
อ่า
อันนี้เก็บส่งลูกค้า
ไซส์นี้ประมาณกี่กิโลครับ
อันนี้ประมาณโลครึ่ง ไซส์นี้ประมาณโลครึ่ง
อืม อ๋อ
นี่กิโลอัพนี่ก็ ส่ง มีแท็กติดไปทุกทุกลูกให้ลูกค้าได้ดู
ว้าว
มี ใส่ชั่งกิโลติดไว้ราคาอยู่นี้
อ่ากี่กิโลมีราคา
ครับก็ ใครมาไม่ถูกก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เนี่ย
ว้า
นะครับ คิว อาร์ Code สวนลุงกิมฮงเมลอนฟาร์ม
ว ครับ
ครับสวนลุงกิมเมล่อนฟาร์ม
โอเค
ที่อ่าลูกนี้ตัดทิ้งแล้วสองลูก ที่อันนี้เก็บเพื่อ วิเคราะห์วิจัยว่าต้นนี้ไว้สองลูกลูกประมาณนี้
โอ
ลูกจะไม่ให้ญ่ อันนี้เก็บไว้เทสไว้ ชิมเองแล้วก็มันดูว่ามันจะโตไหม
อ๋อ
เออ
โอ้นี่คือต้นที่เก็บไว้สองลูกก็จะเป็นยังไงอ่ะเราจะได้รู้แล้วที่สงสัยกันทำไมไม่เก็บไว้สองลูกอ่ะ
อ่า สองลูกเป็นไงครับ นี่ นี่ ใช่อันนี้ลูกละกิโลอย่างอย่างนี้อย่างลูกละกิโลแต่มันไม่โต
อ่ามันก็ไม่โตเนาะ นั่นไง
แต่ถ้าไว้ลูกเดียวมันได้ ออเดอร์เรียบร้อย กิโลถึงสองกิโล
ครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนลุงกิมนะครับ บ้านมลูจรุงอำเภอ นะครับลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสวนที่ เราปลูกเมล่อนถูกไหมครับ มีเมล่อนกี่สายพันธุ์นะครับ
ใช่ อยู่สองสายพันธุ์ครับสายพันธุ์ที่หนึ่งก็เป็นสายพันธุ์อาจารย์ชายนี่ยังสี
โอเคครับ
เหลืองอารามนี่ก็สีปัจจันฉายครับเป็นสายพันธุ์ที่หวานกรอบ
เพราะอะไรถึงได้เริ่มต้นปลูกเมล่อนก่อนครับไปเจอที่ไหนมาครับ
อ๋อ ครับก็ได้ไปศึกษาดูงานแต่ไอ้แรกเลยเนี่ยก็เราคิดอยู่ว่าไอ้ในชุมชนของเราเนี่ย ไม่ไอ้ไม่มีอาหารที่ปลอดภัยเท่าไหร่ส่วนมากมาจากอาศัยจากท้องตลาดมาก็ปนเปื้อนด้วยสารเคมีอะไรต่างๆเลยคิดว่าเออทำยังไงให้ชุมชนของเราเนี่ย ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยนะสะอาดแล้วก็ปลอดจากพวกสารพิษต่างๆก็ ขอแนะนำตัวก่อนนะเมื่อกี้ก็ลืม <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ผมชื่อกิมฮงพระศรีครับก็อดีตก็เคยทำงานอยู่ในหน่วยงานของรัฐมาก่อนแต่ตอนนี้ก็เกษียณมาแล้ว
ครับ ผมก็ลืมถามครับ
เกษียณได้ห้าหกปีแล้วก็คิดหางาน แก้เหงา อ่ะ ก็ ปลูกผักปลูกอะไรป้อนชุมชนครับ ก็ประมาณนี้ฮะ
อ่า นี่ครับ อืมโอเคครับ ถ้าเกิดว่า คนที่ผ่านมาเนี่ย เห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะปลูก ครับ เริ่มต้นเนี่ย เราต้องเตรียมดินอะไรยังไงครับ
ครับก็อันดับแรกเลยก็ต้องปรับพื้นที่ปรับพื้นที่ให้มันเสมอ พื้นที่ให้เสมอแล้วก็ ถ้าเราปรับพื้นที่ไม่เสมอไม่ได้แล้วนี่เวลาเรารดน้ำไปนี่ตรงไหนที่ต่ำน้ำจะไหลไปที่เดียวทีนี้จะมีปัญหาต่อต้นเมล่อนนะ ต้นนั้นต้นนั้นนะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องโคนเน่าได้นะ
อ๋อ
ก็อย่างสายพันธุ์จันฉายนี่สายพันธุ์ สีเหลืองนี่ก็อายุอยู่ที่หกสิบห้าวันถึงเจ็ดสิบวันนะ
ครับ
ครับอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่เราบำรุงสมบูรณ์ ไหนๆถ้าเราสมบูรณ์มากก็อยู่ที่หกสิบห้าวันก็เก็บได้
อืม
ก็ ไม่เหมือนไอ้ไซอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยเป็นสายพันธุ์ในแสนหวานเนี่ยสีเขียวเนี่ย
ครับ
อันนี้อายุจะยาวหน่อยแต่อายุเจ็ดสิบวันถึงเจ็ดสิบห้าวัน
ครับ
ครับตั้งแต่เราเริ่มเพาะบ่มเมล็ด จนปลูกจนได้เก็บอ่ะ ก็ถ้าเราดูแลดีๆ ก็อยู่ที่เจ็ดสิบวันหรืออาจจะ บวกลบเจ็ดสิบห้าวันก็ได้ได้เก็บแล้ว
ครับ
แต่ตรงนี้ก็ที่ปลูกมานี่ได้อยู่ หก หกสิบ หกสิบเจ็ดวัน
หกสิบเจ็ดวันครับ
หกสิบเจ็ดวันตอนนี้
ประมาณหกสิบเจ็ดวัน แล้วต้นพันธุ์เนี่ยครับเราได้จากไหนครับเรา
ก็มี
ต้องซื้อ
ครูสอนนะเขาแนะนำนะเขาก็ ส่งเสริมให้ปลูกเขาก็ เอามาจากบริษัทนะพวกเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาก็ซื้อมาเขาก็
อืม
ที่เราเคยไปศึกษาที่แปลงของเขา เขาก็เออแนะนำส่งเสริมให้ปลูกเขาก็เนี่ยก็จัดมาให้เป็นเซตมาเลย ชอบสายพันธุ์นี้แล้วก็ก็จัดมาให้เนาะ
อืม
ก็นี่ก็เอาวัตถุดิบอะไรต่างๆพวกพันธุ์ต่างๆก็มาจากต่างจังหวัด
อืม
เอามาจากต่างจังหวัดที่สุรินทร์เราไม่มีต้องเอามาจากโน่นเลย
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายก็มีฮะค่าใช้จ่ายต่างๆก็ เริ่มต้น อย่างพวกตั้งชุกเชือกพวกอะไรเงี้ยก็มีต้นทุนต้องค่าใช้จ่ายทั้งหมดแหละแล้วก็
อ๋อ
ไอ้พวกปุ๋ย พวกฮอร์โมน ต่างๆนี่ก็ เป็นเป็นสูตรของเฉพาะสูตรเฉพาะของเมลอนก็ระยะห่างก็อยู่ที่สี่สิบ
อ๋อ
สี่สิบเซน
สี่สิบเซนนะครับ
ประมาณสี่สิบเซนต่อต้น
นี่คือระยะระหว่างต้นไปต้นคือสี่สิบเซน
ครับ
การผูกเชือกอย่างเงี้ยครับผูกไว้ทำไมครับ
อันนี้ เผื่อว่าเราปลูกโยงโยงให้ไอ้ไอ้เมลอนมัน เลื้อยพันพันขึ้นไปฮะ
อ๋อ
ให้มันตึงไม่งั้นถ้าไม่งั้นมันจะรูดพวกเชือกนั้นมันจะมันจะรูดมันจะไม่เกี่ยวพันจะไม่อยู่
อ๋อโอเคครับเชือกเนี้ยคือผูกไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักเป็นฐานด้านล่างไว้สำหรับ
ครับ ใช่ใช่
ผูกเชือกที่ร้อยขึ้นไปเนี่ยครับ
ใช่
เออร้อยขึ้นไปข้างบนให้เมลอนเลื้อยขึ้นไปครับ อ่าเราจะเห็นว่า เอ่อ หนึ่งต้นเนี่ยครับเมลอนหนึ่งต้นให้ลูกกี่ลูกเนี่ยครับ
เมลอนหนึ่งเมลอนหนึ่งต้นมันจะให้ลูก หลายลูกแต่เราไม่เก็บไว้เราเก็บแค่ลูกเดียว
โอ
ลูกต้น้ละลูกต้นละลูกเนี่ยเพื่อ
โอ้โห
ให้ มันได้รับ ธาตุอาหารที่มัน เต็มสมบูรณ์นะถ้าให้เก็บไว้หลายลูกมันลูกมันก็ไม่โตมันก็แย่งอาหารกันอีกอย่างหนึ่งลูกไหนที่มันโตกว่าโตกว่ากันมันจะแยะดึงอาหารมา ดึงอาหารมาไอตัวนั้นมันก็ ธาตุอาหารต่ำมันได้รับน้อยลง
โอเค
รสชาติมันก็ต่างกันนี่
ครับ
รสชาติมันก็ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ ในการการที่เราเตรียมดินเสร็จแล้วเราเรามาขุดหลุมมาเจาะหลุมเมื่อสมัยก่อนเขา
นี่ อ่าฮะ
ไอ้ยังไม่พัฒนาเขาก็ขุด เขาก็ปลูกแบบเหมือนกับปลูกแตงโมแตงกวาแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเขาเจาะ
เจาะ
เจาะเจาะให้ลึกประมาณสี่สิบเซนน่ะลึก เจาะลึกแล้วก็ เราก็ไอ้ ตากไว้สัก สองวันสามวันแล้วก็มา ไอ้ผสมพวก ไอ้วัตถุดิบอย่างปุ๋ยอย่างพวกกากมะพร้าวพวกปุ๋ย สูตรของเขาเนี่ยผสมเสร็จเขาก็ใส่ไปในหลุมเนี่ย
ครับ
การใส่ไม่ได้ใส่ให้เต็มทีเดียวนะเขาใส่ หยิบไอ้ที่เราส่วนผสมที่เราผสมแล้วหยิบใส่หนึ่งหยิบแล้วก็เอาดินที่เราตากเนี่ย ใส่ไปหนึ่งหนึ่งกรัมแล้วก็ไอ้นี่หนึ่งกรัมเป็นชั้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 นจนเต็มหลุม ครับอันนี้ก็พอตำเสร็จแล้ว
อืม
เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลย รดน้ำให้ชุ่ม การขณะที่เราเตรียม
อืม
ดินเสร็จเนี่ยเราต้อง ไอไปบ่มเมล็ดเนี่ย การบ่มเมล็ดแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งแต่อันนี้จะอธิบายเรื่องในการใส่หลุมแต่ก่อนใส่ปุ๋ยอะไรในหลุม
ครับ
อันนี้ใส่ <coughs> พอเรารดน้ำให้มันชุ่มแล้วทีนี้เราก็ เอาไอ้หา วัสดุไม้ไม้ไผ่ก็ได้ที่พอประมาณเท่ากับหลุมหลุมถาดที่เราเพาะเมล็ดน่ะเราก็ดันเข้าไปตรงกลางจุดเนี่ยจุดจุดที่เราปลูกเนี่ยดันไปตรงกลางให้มันลึกประมาณสองข้อนิ้ว แล้วก็เราก็เอาผงมอส มันมีผงมอสใส่ให้เต็ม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  เรียกอะไรเรียกไอ้
หลุม
หลุมนะครับ ให้ใส่ให้เต็มนะ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มเหมือนกันรดน้ำเสร็จแล้วก็มาดูว่า ขั้นตอนการบ่มเมล็ด การบ่มเมล็ดนี่ต้องใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นใช้น้ำอุ่นแล้วก็ เทเราต้องนับนับก่อนว่า เราจะปลูกกี่หลุม ปลูกกี่ต้นแล้วก็นับเม็ดเลยนับนับเมล็ดมันนับเมล็ดแล้วก็เท
อืม
แช่แช่น้ำอุ่นไว้หนึ่งชั่วโมง อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครับ พอเรา แช่ครบหนึ่งชั่วโมงเสร็จเราก็ อ่าเทเทออกเราก็เอาแต่เมล็ดมันแล้วก็มา มาใส่กับผ้าผ้าสะอาด ผ้าสะอาดแล้วก็มาห่อไว้ ห่อผ้าสะอาดเสร็จเอาหนังสือพิมพ์มารองอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ไอ้พับพับไปก็เอาไว้ใน กระติกไว้ในกระติกก็ได้ จนใหญ่เลยใส่ในไอ้กระติกน้ำแข็งนะเล็กๆนะหรือกระติกไหนก็ได้ที่พอที่มันปิดไว้มิดชิดบ่มไว้ทั้งคืน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับโอ้โห
บ่มไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ครับ
ไม่ง่ายเลยนะครับ
ครับเราต้องวางแผนว่าจะปลูกสมมติเราเราจะปลูก แปดโมงเนี่ยเราต้องวางแผนเราต้องบ่มตั้งแต่ อ่าปลูกแปดโมงพรุ่งนี้ เราต้องบ่ม บ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงวันนี้
อืม
อ่า <laughs> ใช่ไหมบ่มเจ็ดโมงวันนี้
ผมเจ็ดโมงวันนี้
เอ่อแล้วมันจะ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครบ อ่า ลองดูว่าเวลาเราจะจะปลูกกี่โมง
แปดโมง ครับดูเราดู
แล้วก็คำนวณได้
คำนวณคำนวณเวลาเอาถ้าเราไม่คำนวณเวลาเราไปบ่มในช่วงบ่ายสาม
คำนวณ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องนุ่งไป ไป ปลูกในนู่นกลางคืน
ใช่
<laughs> หนึ่งทุ่มสองทุ่มไป
โอเค
<laughs> ต้องคำนวณให้ดีๆไม่งั้นถ้าถ้าเราไม่ทำตามระยะเวลาแล้วนี่รากมันจะงอกยาวมันจะติดพันกัน
ครับ อ๋อ นี่คือเหตุผล
ครับ
ครับ
<laughs> มันจะดึงมาก็เปราะ มันเปราะมันหักเสียหายเม็ดหนึ่งก็ อย่างน้อยก็เม็ดละบาทเออเม็ดละสามบาท
เม็ดละสามบาท
เม็ดละสามบาทมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะมันเม็ดละเจ็ดบาทก็มีนะ <laughs> ครับอันเนี้ย
ว้าว และนี่คือที่เห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับ ในสวนเนี่ยเราเพาะจากเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับออกจากเม้ล็ด
โอ นี่คือเพาะจากเมล็ดนะครับ ที่แรกผมคิดว่า จะเป็นการเพาะจากต้นที่เขาเลี้ยงไว้แล้วนะครับ อืมเราเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเมล็ดเลย
ครับเป็นเมล็ดเลย
แล้วก็อนุบาลเมล็ดจนเอามาลง
ครับจนมันออกร่างออกร่างมาออกร่างมาพอประมาณ
อืม
นี่เลยมันออกร่างมาแล้วก็มาใส่จิ้มเอาไม้เอาไม้ขนาดประมาณเท่ากับไม้ ไม้ลูกชิ้นน่ะ
ครับ
เราก็จิ้มไปจิ้มไปก็อย่าให้ลึกให้มัน ใส่ ใส่ไอ้เมล็ดไปสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
ครึ่งครึ่งเมล็ดน่ะ
ครับ
แล้วก็เอานิ้วบีบ
อืม
บีบบีบให้มันแน่นนะแน่นนะครับก็อย่างนั้นแหละ
ครับ อ่า ครับ
ถ้าถ้าใส่มิด มิดเมล็ดนั้นน่ะเน่า
เน่า โอเค
<laughs> เน่า ครับ
แล้วประมาณกี่วันครับ เขาจะเริ่มเห็นต้นเขียวๆออกมาครับ
ก็ประมาณ สองสามวันนะ
สองสามวันไม่นานเนาะ
ครับสองสามวันนั้นมันก็เริ่มสลัดไอ้เปลือกเมล็ดออกแล้ว
ช่วงนี้คือเราต้อง ดูแลเขายังไงบ้างครับ หรือว่ารออย่างเดียว
ครับ ก็เราก็ ดูแลเรื่องปล่อยน้ำปล่อยน้ำไม่ต้องให้มันชุ่มมากพอแต่มันชุ่มชื้นอ่ะพอแต่มันชื้นอ่ะ
อืม อืม
พอที่จะมันสลัด เมล็ดนั้นออกเธอก็มันแตกใบมาหน่อยแตกใบมาสักสองใบแล้วก็เอาผงเขาเรียกว่าผงซีโอฟอน
ครับ
เอาผงซีโอฟอนมากลบโคน กลบโคนทุกต้นโคนละช้อนคนละช้อนโต๊ะ
อ่าอันนั้นเพื่ออะไรครับ
กลบโคนเพื่อป้องกันเป็นโรคเน่า
อ๋อเพื่อเป็น
โคนเน่า
โรคเน่า
โรคโคนเน่า ถ้าตามตารางมันทำง่ายตามตารางมันง่ายก็จริงอยู่แต่มันจะยากตรงที่เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใบเป็นแบบนี้เป็นสาเหตุอะไรใช่ไหม
ครับ
อาจจะ มาจากให้น้ำเยอะไปไหมเราต้องสังเกตดูใบด้วย
อืม ครับ
ถ้ามันเริ่มผิดสังเกตเราก็ หาวิธีแก้
ครับ
ถ้าน้ำเยอะไปเราก็ลดอย่างเงี้ย
อ่าน้ำเยอะ
ที่ลูกนะให้น้ำไปบางทีลูกนี่มันแตกมันมาได้อยู่สวยอย่างนี้ทุกลูกนะ
ครับ
ทุกต้นนะมันมันจะมีรอยแตกรอยอะไรแต่อันนี้มันมันไม่ไม่ต้นที่ไม่มีปัญหาแล้วแต่แต่ต้นที่มีปัญหาก็ถอนทิ้งแล้วมันมันมีบ้าง สองสามต้นนะมันก็มีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
อยู่ที่การหนึ่งดินด้วยดินนี่จะเป็นดินที่ มันเหมาะไหมบางบางที่มันเป็นดินเค็มดินอะไรเงี้ยมันก็ อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ลูกมันก็รสชาติก็ต่างกัน
ครับ
เนี่ย อันนี้ปลูก ในดินของเรานี่เช็คดูแล้วมันก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ครับใช้ได้
ครับใช้ได้อยู่
โอเค ต้นทุนของเรา ก็คือเมล็ดพันธุ์
ครับเมล็ดพันธุ์
แล้วก็ปุ๋ย
ใช่
เตรียมปุ๋ยแล้วก็จะมีเชือกด้วยเนาะ
ครับ
เชือกแล้วก็อันนี้ที่เห็นเป็น
ครับพวกลวดร้อยเนี่ยลวดร้อยเชือกนี่ทั้งหมด
เอ่อผ้ายาง เป็นลวด
ครับ
อ๋อมีตะขอ
ครับ
อ๋อเป็นตะขอเพราะว่าเราจะได้ขยับ
ครับพวกตะขอ
ซ้ายขยับขวา
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเก็บได้ด้วย
ใช่เก็บ
เอาไว้ไว้รอบหน้าได้
ใช่ครับได้ <laughs> อันนี้มาดัดเองเนี่ยมันก็มาดัดทำเอง
โอ้ยฉลาดมากเลยครับ โอเคแล้วจำเป็นต้องมีโรงเรือนนะครับ
ครับ
ไม่มีได้ไหม
ไม่มีได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าดูแล
คิดคิดว่า
ยากดูแล แทบจะไม่ได้ขายเลยแหละ พอ
อ่า
มันเพลี้ยพวกอะไร
อ๋อ
พวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยอื่น ต่างหลายๆชนิดนะมันเพราะว่าต้นนี้มันพวกสายพันธุ์นี้ไม่ใช่สายพันธุ์นะเป็นเป็นพืชที่อ่อนอ่อนไหวแล้วก็
ครับ
เอ่อเรียกว่าอ่อนแอมากกว่าโดนโรคโดนอะไรนิดหน่อยก็ เอาไม่อยู่
ครับ
ถ้าคนไม่เชี่ยวชาญไม่รู้
ครับ
ไอ้วิธีแก้จริงๆก่อนที่เราตัดขายนี่สามวันนี่
โอเค
อันนี้เพิ่งเปิดนะ
ครับ
แต่ปกติเราจะปิดตลอดเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรแล้ว
อ๋อ
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วไม่มีผลอะไรแมลงอะไรก็ ไม่มีผลแล้ว
ไม่มีผลแล้วครับ
ครับ <laughs> คือคือตามสบาย
ตามสบายเลยเอามาเลยอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ขึ้นมาเลย
คือแล้วว่าระยะที่เราจะต้องปิดเนี่ยสักช่วงช่วงช่วงไหนเขาให้ผลผลิต
ตั้งแต่เราตั้งแต่เราไอ้ลงลงดินเลย ลงหลุมเลย
โอ้ตั้งแต่ลงเลย
ตั้งแต่ลงนะ
จะเริ่มเปิดได้สักอายุช่วงไหนครับ
ก็อายุ ก็หกสิบวันเนี่ยแหละ
โอ
อืม้
ก็ต้องปิดไว้ตลอด
ปิดตลอดครับแม้แต่คนเข้าก็ยัง
อ๋อ ต้องค่อยๆแอบเปิดไหม
ไปอืมส่วนมากไม่ค่อยให้คนเข้าอะไรเพราะว่าการคนเข้ามา
อ๋อ
ก็ไม่ดีหนึ่งนำเชื้อรานำ
อ๋ออ๋อ
พาหะนำโรค <laughs> เป็นพาหะนำโรค
โอ้ดู
มา ต่อไอ้พืชของเราได้อะ
ครับโอ้ไม่ง่ายไม่ง่าย
ส่วนมากก็ไม่ครับส่วนมากบางบางสวนเขาจะล็อกไว้ไม่ให้เข้า ดูแต่ข้างนอกเลย ดูแบบมันมีมีสีคล้ำๆแล้วแล้วเราเริ่มสังเกตแล้วถ้าสีคล้ำๆนี่มันเริ่มจากโคนจะเน่าแล้วก็ต้องรีบเอา เอาไอ้พวกเรียกคล้ายๆกับปูนน่ะคล้ายกับปูนกินหมากเราน่ะแต่มันเป็นชื่อมันเป็นชื่อของเขาเฉพาะมาป้าย
ครับ
เนี่ยอย่าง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 นี้นะมามาป้าย
อ๋อนี่คือตัวอย่างป้ายนะครับ
มาป้ายกัน มาป้ายป้องกันมันลาม
อืม อืม แต่
ค้าที่อยู่ใกล้หรือไกลสนใจก็ จองสั่งจองทางเพจได้
อ่าเพจเพจอะไรครับ
ก็สวนลุงกิมเมล่อนฟาร์มฮะ
แนะนำ เป็นเพจ Facebook
กับเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ใช่ครับเพจ Facebook ก็โทรมาถามหรือมาจองได้เลย
ครับโทรมาถาม
อ่า
อะไรที่ตอบได้ก็ตอบนะที่ตอบไม่ได้ก็
อ่า
จะศึกษา ต่อไป
ครับ <laughs> ถามหน่อยประสบการณ์ครับระหว่างปลูกกินเองเนี่ย กับซื้อกินเนี่ย <laughs> อันไหนง่ายกว่าครับเนี่ยอ่ะ
ครับ
จากคนปลูกเองจากคนเคยเป็นลูกค้า
ครับ อย่างที่ รู้มาก็ถ้าจะให้ตอบก็คงจะเป็นซื้อเขาแหละ
<laughs>
ซื้อเขาง่ายกว่า
ซื้อง่ายกว่านะ
ซื้อซื้อง่ายกว่า
โอเค
เออ
รวมๆมาเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยสุดว่าเห็นมา เกษตรกรผ่านมาเห็นคลิปอ่ะเห็นด้านหลังผลเยอะๆสวยๆเนี่ยอยากจะปลูกเองเนี่ยถามนิดนึงครับมันง่ายไหม
อืม ครับนี่แหละที่เหตุผลที่เจ้าของที่สวนเมล่อนเขาขายกันในราคานี้บาง บางลูกค้าไม่เข้าใจว่าเออทำไม ราคาสูงอะไรประมาณนี้ก็นี่แหละเหตุผลที่ราคาสูงต้องดูแลตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่ม เพาะ รายละเอียดมาจนจนได้เก็บผลผลิตเนี่ย ก็ดูความละเอียดมันเยอะครับดูแลยากนั่นแหละครับนี่แหละเหตุผล
ครับ ยาก คือปลูกเองรู้
ครับครับรู้เอง
รู้เลยว่าทำไมราคาสูง
ตอนแรกที่ยังเราไม่ยังไม่ได้ลงมือปลูกเราก็ไปดูสวนคนอื่นเราคิดเราก็คิดว่าไอ้ง่ายๆเหมือนกับคนไอ้ลูกค้าทั่วไปไปสวนใหญ่ๆไปดูนะมันก็เอ๊ะมันเหมือนกับเราปลูกแตงกวาแตงโมอะไรแต่จริงแล้วไม่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันที่ตัดสินใจมาลงมือเอง
อ่ะ
อ่าครับถึงรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เอง
<laughs> รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วเป็นอย่างนี้เอง
<laughs> ไม่ง่าย โอ
เลยลงทุนไปหลายหมื่นบาทนี่ก็โอ้ก็ก็นี่แหละมันเสี่ยง
้ ครับ
มันเสี่ยงเหมือนกันถ้าคนไม่ใจรักจริงไม่เอาใจใส่ไม่มีเวลาดูแลก็ก็เสี่ยงเนาะเงินหลายหมื่นด้วย
หลายหมื่นเข้าใจเลยเพราะว่าเนี่ยผมเลยนะครับ
หลายหมื่นด้วย
ผมบอกกันนะครับ ผมผ่านมาเนี่ยเห็น อ่าเห็นทั้งโครงสร้างเลย เห็นสวนเห็นอะไรเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่าลงทุนปลูกไปแล้ว อย่างที่ตั้งนั่งฟังมาเนี่ยครับ ตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าแบบปลูกไม่งอกหรือเจอโรคอีกก็คือ
คือจบเลยจบเลย
แย่เลย จบเลยเพราะว่าลงทุนไปสูง
ใช่ก็เสียเงินไปห้าหมื่นนะ
เสียเลย
<laughs> ครับเฉพาะโรงเรือนเนี่ยไอไอ้กว้างแปดเมตรคูณสิบสี่เมตรอันนี้ห้าหมื่นห้าแล้ว
ห้าหมื่นนะครับ ข้างบน
ครับครับ
นั่นแหละแต่แต่โรงเรือนเองมันใช้ได้นาน
เบ็ดเสร็จเลยครับ ใช้ได้นานใช่ใช่ใช่
ใช้ใช้ได้หลายรอบอยู่ แต่ว่าพูดถึงกรณีเริ่มต้นเริ่มแรก
ยัง เริ่มแรก
อ่า มันก็จะเป็นต้นทุน
ต้นทุนสูง
ครั้งแรกของเราครับ
ปลูกรอบแรกขอบแรกเนี่ยยังไม่คุ้มทุนหรอก
อ่าแต่ ไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่าด้วยโรงเรือนด้วยเนาะ
ขอบสองอะไร ขอบสองขอบสามเนี่ยถึงจะได้ทุนคืน
ก็คือไม่แพงเลยเนาะ ไม่แพงหมายถึงว่า
<laughs>
ราคาของเมล่อนเนี่ยไม่แพงนะ โอ
ราคาเมล่อนก็ไม่แพง
้ คือเข้าใจแล้ว พอเป็นผู้ปลูกเองเข้าใจเลย
ครับ
ผมชอบมากเลยครับ
ยังไม่ได้อธิบายบอกว่าโค้ดสีนี่เราใส่แต่ละวันเราผสม ตั้งแต่เราเริ่มผสมมานี่ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดวันถึงถึงหมดนะเราต้องโค้ดสีเราต้องจำว่าวันนี้สมมติว่าวันนี้วันศุกร์วันศุกร์เราใส่สีนี้ไอ้
อ่ะ อืม
ม่วงแถบขาววันศุกร์แล้วก็ผสมไปรู้ตัวว่ามันติดถ้ามันติดถ้าเป็นสีนี้แสดงว่าติดวันเดียวกันทั้งสวนติดวันเดียวกันลูกไหนที่เป็นอย่างนี้ก็ติดวันเดียวกัน
ครับ อ๋อ โอ้มีความหมาย
ใช่ไหมอย่างลูกนี้สีชมพูเนี่ยอย่างนี้สีชมพู
ครับ
อ่าอันนี้สลับมือใหม่ต้องต้องทำสัญลักษณ์ไว้ถ้ามือเขาทำเป็นเป็นอาชีพแล้วเขาก็ไม่ไม่จำเป็นต้องนั่นก็จำได้แต่เราลองมือใหม่เนี่ยยังจำไม่ได้ต้องทำโค้ดสีไว้อันนี้วัน
อืม ครับ
สีชมพูนี่อีกวันหนึ่ง
อื
อ่า
ม เป็นสัญลักษณ์
นี่กว้างหกคูณสิบสี่ครับ
หกคูณสิบสี่ปลูกได้ไปกี่ต้นครับได้มาไหม
ครับ สองร้อยสามสิบต้น
สองร้อยสามสิบต้น ต้นละหนึ่งลูก
ครับ
<laughs>
<laughs> สองร้อยสามสิบลูก
ลูกสองร้อยสามสิบลูก
ครับ <laughs> แต่แต่ได้ขายจริงๆถึงสองร้อยหรือไม่อยู่ที่คนปลูกแล้วแต่เนี้ย <laughs> อยู่ที่การดูแลรอบสองน่าจะคุ้มทุน พอคุ้มทุนปุ๊บได้ต้นทุนปุ๊บรอบสามนี่เอา
พัก
ถั่ว เอาถั่วแล้วกำไรเอาอยู่ที่ถั่วก็ได้ <laughs> ได้อยู่ที่เมลอน
อ่า
<laughs> ครับก็คนอยากจะปลูกก็ต้องศึกษาก่อนครับ
หนึ่ง
ต้องศึกษาให้ให้ถ่องแท้ก่อนว่าเรามีเวลาให้กับเขาไหมอ่า
ดีนะ
ถ้าเรามีงานเยอะมีทำหลายอย่าง ก็ผมแนะนำว่าอย่าปลูกดีกว่า
ไม่ <laughs> นี่นี่แบบจริงใจมากๆนะครับ
<laughs> ครับ
เนี่ยมา
ถ้ามีถ้ามีเวลาให้เขา เออทุกวันนะต้อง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 ทุกวันนะ
อ
อันืนี้ทำได้ครับ
ม
เพราะว่าความสามารถของคนนะมันมันมันมีความสามารถทำได้อยู่แล้ว ถ้าเรามีใจตั้งใจครับ
โอ้คมมาก
มากกว่าสองกิโล
อืม
นะ
ประมาณนี้
มีออเดอร์เรียบร้อยทุกลูก
ก็
แน่นอนเลยนะ
กิโลครึ่งอัพนะถ้าเราไว้ลูกเดียวครับ
ครับ
นี่เลยเหตุผลที่ไม่ไม่ใส่ไม่ไม่ไม่เก็บไว้สองลูก
ครับ
ครับ
เข้าใจเลย
หนึ่งลูกเล็กสองรสชาติ รสชาติมันไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไว้ลูกเดียวนี่ รสชาติมันมารวมกันตัดธาตุอาหารตามมารวมอยู่ที่ลูกเดียว
ครับ โอ้
ถ้าเป็นสองลูกมันก็แล้วแต่ลูกนั้นจะดึงไป
ครับ
<laughs> ทานอาหารมันก็ลดไป
อืมเอาตัวนี้เด็ดเด็ดเด็ดไปเลยบอกตัวนี้
เสร็จแล้ว
โอ้แน่นอนนี่มีออเดอร์จองเรียบร้อยเขียนป้ายติดลูกทุกลูกเลย
เสร็จ เออมี
สุดยอดเลยอะ
<laughs> ไม่ถ้ามาคน walk in มาทีหลังให้ราคาสูงกว่าอาจจะเอาดึงป้ายนี่ออก
บอก
<laughs>
ถ้าใครมาทีหลังให้ราคาสูงบ่
<laughs>
ใช่
ครับ
ป้ายออกเลยบ่
ต้องประมูลนะเนาะต้องประมูลนะ
มองเด็ดมันมีกี่ลูกต้นหนึ่งเนี่ยนะ
อ่ะส่วนลูกเดียว
ลูกเดียวเลยบ่
อืม แต่ถ้าเจ้าของมีสองสองลูก
โอ้ถ้าเจ้าของมีสองลูกใช่ไหมเออนะ
<laughs> เออ
ใช้ได้ใช้ได้
ชอบมากเลยครับ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณลุงกิมมากครับ ที่ให้ความรู้แล้วก็พาชมสวนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่มาชมสวน
อ่ะ ครับ ทีนี้ถ้าสนใจก็ติดตามได้ที่ไหนหรือสั่งได้ที่ไหนครับ
ก็ติดตามได้เพจของสวนลุงกิมเมล่อนฟาร์มครับที่หมู่ห้าบ้านมะลูจรุงตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ